ข่าวแรกของเรามาที่หนุ่มโตโน่ ภาคินนะคะ ที่แม้ว่าสุขภาพเนี่ยยังไม่เต็มร้อย แต่ก็ใจสู้ เตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง ระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลค่ะ ยังคงเดินหน้าทำเพื่อสังคมสำหรับหนุ่มโตโน่ ภาคินนะคะ ที่เตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง ผ่านโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ เพื่อระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปป.ลาวค่ะ เป็นระยะทางไปกลับทั้งหมดกว่า 15 กิโลเมตรนะคะ ในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ แต่ที่หลายคนเป็นห่วงก็คือสุขภาพของโตโน่ค่ะ ที่ยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ หลังป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ
คุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งลงน้ำให้พักก่อน 5 วันอย่าเพิ่งซ้อมด้วยการว่ายน้ำก็คงจะเป็นการออกกำลังกายเรียกความฟิตบนบกก่อนเพราะว่ามันยังมีไอกับน้ำมูกอยู่ก็มีบริจาคกันเข้ามาบ้างแล้วแต่ว่าเรายังขาดเยอะครับทั้งสองฝั่งทั้งไทยและลาวที่คุณหมอคุณพยาบาลเขา list รายชื่อเครื่องมือแพทย์มาเนี่ยขาดอยู่ประมาณ17 ล้าน